ยวงศานี่ตัวเป็นปูบอกให้ลูกมาอยู่สร้างสาลาคำนี่ฉันตามน้ำกกกะแต่เดิมมูลเขาผู้ที่มาเป็นเจ้าสร้างก็ว่าปีสาร
สวัสดีครับผมหมอลำสุรพลศรีดาพรครับเกิดอยู่จังหวัดบุรีรัมย์ครับปัจจุบัน ย้ายไปอยู่จังหวัดชัยภูมิครับผม
ค่ะหวัดดีค่ะ ฉันหมอลำบัวผันดาวคะนองค่ะ เป็นคนจังหวัดมหาสารคามเฮานี่เองค่ะ ฉายาดาวคะนองนี่ ได้มา ตอนที่ว่าแม่บัวผันนี่ออกลำใหม่ๆออกลำใหม่ๆไปลำกะใส่นามสกุลจริง ก็คือหมอลำบัวผันท่องเจริญ ตั้งแต่ที่แรก ต่อมากะหัวหน้าสำนักงานเพิ่นรับงานให้เพิ่นก็ไปเบิ่งว่าลีลาทำนองจังหวะการแสดงของเฮาสิเป็นจังใด ที่นี่เพิ่นไปเห็นแล้วเพิ่นก็เลยว่า อย่าเอาท่องเจริญเถอะเอาดาวคะนองซะ มันจังเบิ่งดีเพิ่นว่าแม่นี่ขยันฟ้อนขยันร้องขยันลำสิล่ะค่ะ ตามลีลาของเฮาล่ะแต่ก่อนนี่หมอลำแต่ละคนนี่ต้องเบิ่งบุคลิกของคนซะก่อนค่ะจังค่อยตั้งฉายาได้ บัดที่นี่ของแม่นี่หัวหน้าสมาคมเพิ่นก็เลยตั้งให้ว่าดาวคะนองบัวผันดาวคะนอง ตั้งแต่ 2516 จนปัจจุบันนี้ล่ะค่ะ
เริ่มเป็นหมอลำได้จังไดครับ
คุณแม่เริ่มเป็นหมอลำนี่เพราะว่าแม่นี่ เกิดเป็นลูกไทไฮ่ไทนา มีความจนนี่เป็นหลัก ก็เลยอยากเป็นหมอลำ ที่แรกอีหลีอยากเรียนหนังสือเพราะว่าเห็นหมู่เพิ่นมาเรียนหนังสือ หมู่เดียวกันเขามาเรียนหนังสือแต่ก่อนมาเรียนจบแค่ม.6 ม.7 ก็ได้เป็นเจ้าเป็นนาย ค่าเทอมก็บ่แพง บาดนี้แม่ก็อยากมา แม่ผันนี่อยากมาเรียน พ่อกับแม่บ่ให้มาเรียน ว่าบ่มีเงินส่งเป็นลูกแม่ยิ่งจักน้อยใหญ่มากก็เอาผัว บ่ต้องไปเรียนดอกหนังสือ คือความเพิ่นว่า บาดที่นี่ก็เลยมีไทบ้านนั่นเพิ่นเป็นหมอลำ
บ้านไหนครับ
บ้านขีค่ะ บ้านขีตำบลเขาใหญ่อำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคาม สมัยนั้นหมอลำสุดถนอมโพขี เพิ่น โพขี ค่ะเพิ่นไปล่ำอยู่เวียงจันทน์ กลับจากเวียงจันทน์มาเพิ่นก็มาล่ำอยู่บ้าน ก็เลยไปเบิ่งเพิ่นล่ำ มากหลายค่ะบัดนี้แล้วก็จำได้พร้อมว่าเพิ่นล่ำสติสัมปชัญญะก็คือจังดีดีเด้อค่ะตะกี้
ตอนคุณแม่อายุเท่าไหร่
เอ้าสิบ่12 13ติค่ะออกโรงเรียนแล้วไหมค่ะ ประมาณนี้ล่ะค่ะประมาณ13 14ปีนี่ล่ะ สิประมาณนี้ล่ะค่ะออกโรงเรียนแล้ว ที่นี่ก็จำก่อนล่ำเพิ่นได้ก็คำมากก็มานั่งล่ำ อยู่ แต่ก่อนเพิ่นเอิ้นอยู่ซ่านเนาะ เพื่อนสมัยแต่ก่อนมีเฮียนมีซ่าน ก็นั่งอยู่ซ่านแล้วก็ล่ำพอแล้วก็บ่มักดอกแล้วว่าอีเสืออีแนวกูบ่เคยมีหมอลำ อย่ามาล่ำอยู่นี่ ก็เศร้าล่ำไปละขันเพื่อนให้ก็เศร้าล่ำ
เดียวฟังเดียวจำได้เลย
ค่ะ คือฟังแล้วนี่พาวัดจะผ่านหูค่ะ มันก็บ่รู้อีหยังก็สิเป็นพรสวรรค์อาจจะว่าได้บาดที่นี่ก็จำได้ละก็เลย เหงาอยู่ละไปเลี้ยงควายเพิ่นให้ไปเลี้ยงควายก็ ไปล่ำได้ก่อนเดียวก็ล่ำอยู่หั่นละ พออยู่มาได้จักปลายปีนี่ล่ะเพิ่นก็เลยว่าเพิ่นเลยถามว่าเรียนอีหลีบ่หมอลำ
พ่อถาม
พอถาม เรียนอีหลีบ่หมอลำคันมึงเฮ็ดอีหลีกูสิพาไปหาเรียน สมัยนั้นค่าจ้างหมอลำนี่400เด้ค่ะเดือนหนึ่ง ค่าจ้างครูผู้สอน เอาไปฝาก ค่าครูเพิ่นเดือนละ400เพิ่นเอาไปฝากไว้นำคุณแม่จันหอม อามาตย์บัณฑิตอยู่อำเภอบ้านไผ่ แต่ ค่ะอำเภอบ้านไผ่ค่ะ หมอลำใหญ่หมอลำดังสิอยู่โซนนั้นค่ะสมัยนั้น แม่ผันก็ไปเรียนอยู่3 เดือนค่ะ เรียนลำอยู่3 เดือน
วิธีเรียนจังไดครับ
เพิ่นให้กรมาทองค่ะเพิ่น
จดให้เลย
เฮาจดเองค่ะ
เพิ่นเว้าบ่ครับหรือเพิ่นมี
เพิ่นมีหัวสมุดอยู่แล้ว มีสมุดกลอนลำอยู่ในหัวนั่นอยู่แล้วในเล่มนั่นอยู่แล้วเพิ่นก็ว่าเอามึงอยากได้อันใดก็เขียนเอา เฮาก็ต้องเขียนเอา ทองกลอนลำได้มือละ5 กลอนพุ่นเด้อค่ะ สมใจอยู่ เรียนอยู่3 เดือนก็ได้ออกมาตอนนั้นมันพ.ศ. 2514ปีใหม่ เพิ่นเปิดที่ว่าการอำเภอย่างตลาด ผู้ขาก็ไปล่ำประกวดน้ำมู ก็ได้ที่หนึ่งเขามา ค่ะ
ประกวดที่หยังครับ
เขาเอิ้นว่าประกวดหมอลำก่อน ค่ะประกวดหมอลำก่อนก็ไปน้ำเขา ก็รางวัลก็ได้150กับพวงมาลัย300พวง
ครับประวัติผมอาจจะบ่คือหมู่เนาะ ผมเป็นคนขี้อายเนาะขี้อาย อาย
คนขี้อาย
<laughs> จบโรงเรียนป.4 เนาะบ้านขยากจนสมัยก่อนในบ้านผมอยู่บ้านหนองแต้ ตำบลนาโพอำเภอพุทธสงฆ์แต่ก่อนเป็นอำเภอพุทธสงฆ์ครับอยู่ติดเขตพยัคฆ์อยู่ฝั่ง ห้วยลำฟังซูนะครับ ครับ
เป็นสังวาสที่อย่างครับ
ผมล้ำกับอาจารย์บอกว่าเป็นอุบลเคิงครับแล้วผมล้ำน้ำไออาจารย์วิชัยคันทองครับผม
อุบลครึ่ง
เขาว่าอุบลครึ่ง
จ้ะ
แต่ว่าก็เป็นบางกรครับบางกรกับพุทธสงฆ์
อุบลกับพุทธสงฆ์
ครับผม
ใกล้ๆกัน
เขาเลยเอิ้นอุบลครึ่งค่ะ จ้ะ
สมัยก่อน
ถ้าอุบลอีหลีมันสิเยิน เริ่มไปเลยค่ะ
ก็ โรงเรียนก็บ่ได้เรียนคือว่านะครับนะต้องไปอำเภออยู่ไกลครับอำเภอพุทธสงฆ์นี่อยู่ไกลกับบ้าน คือจบจากป.4 แล้วก็ต้องไปต่อที่อำเภอยังก็สิมีที่เรียนสมัยก่อนครับ ผมก็ แม่ก็เลยว่ามัน ทุกข์ยากสมัยก่อนนี่เนาะก็เลยส่งผมไปอยู่น้ำลุง อยู่นครสวรรค์เพิ่นไปงานอยู่พุ่นอยู่จังหวัดนครสวรรค์ ครับไปทำงานเป็นลูกจ้าง อยู่ร้านขายยาครับประมาณ4 ปีนะครับ4 ปี
บ่ได้เกี่ยวกับหมอลำ
บ่ได้เกี่ยวกับหมอล
มักไหมครับตอนนั้น
ำยังครับบ่รู้จักหมอลำ <laughs> บ่ได้ครับสมัยก่อนก็ได้เงินเดือน300 บาทเนาะไปเฮ็ดงานเดือนละ300 บาท อยู่มาเมื่อนึงกลับบ้านมา พ่อผมนี่เนาะ มันผันมีหมอลำผู้หนึ่งไปลำอยู่ในบ้านน่ะ ก็เป็นเครือญาติกันคือหมอลำบัวสอนครับ บัวสอนซ่านอก คือเรา อีพอแล้ววันนี้เขาคิดว่าอยากได้ลูกไผ่หมอลำ ที่มานะครับ <laughs> อยากได้ลูกไผ่อยากได้นางนี่แหละมันคือลำดีแท้ยังอยากได้มาเป็นลูกสะใภ้ความคิดของพ่อนะก็เลยให้ผมกลับมาบ้าน ไล่ผมไปเบิ้งหมอลำ ผมก็บ่อยากเบิ้งเพราะว่า ผมอยากอายนะผมเป็นคนบ่ปากนะสมัยก่อนก็ อยู่มอมอแม่เลี้ยงตะกล้วยให้ยันบ่ได้สนใจเรื่องหมอลำนะครับผมก็ บังเอิญแล้วผันมีเซียวเป็นหมอลำ ซื้อหมอลำท้องอินธนุท้องนะครับ อยู่บ้านยาค้าสีดา พ่อผมก็เลยไปฝากไว้ครับ ฝากอีพ่อแล้วก็ว่าเราบ่อยากสอนพ่อท้องอินแล้วบ่สอนแล้วว่า สอนคนบ่เป็นยันสอนบ่เป็น มึงเอาไปให้ผู้อื่นสอนโลด พอแล้วก็เอามึงนี่ละ <laughs> เอาลูกหลานสอนให้กูแน่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็บ่อยากสอนแล้วก็ถิ่มแล้วก็ล้ำให้ผม ถิ่มก็ล้ำเอามึงอ่านเอา แล้วก็บ่สอนนะครับแล้วก็โอ้ให้ฟังเทื่อสองเทื่อนี่แหละครับโอ้ให้ฟัง แล้วเราก็ให้ผมไปเลี้ยงตะกล้วยซะอย่าง <laughs> กล้วยทำนะฮะ
บ่มีขาฝากเรียนรับคุณแม่ฝาก400
ครับ
400
ของพ่อผมมาท่านมีครับตอนนั้นเป็นเซี่ยวกัน วันนี้มันก็บ่ได้อย่างบ่ครับเรียนบ่เป็นบ่ท่านนี่พ่อสิเป็นนะเลี้ยงตะกล้วยประมาณนี้ครับ เลี้ยงตะกล้วยดำตะนะ
อยู่โดนครับ
อยู่ประมาณปีกว่าๆเนี่ยครับ ปีกว่าๆบ่เข้าทาเลยได้ดำนาแล้วก็เกี่ยวเขาแล้วก็แล้วยังบ่ทันได้ลำอยู่ <laughs> พ่อก็เลยว่าเอ้าย้าย สิหาหม่องเรียนให้ใหม่ วันนี้เลยก็เลยไปหาอาจารย์ไหนเนาะเพิ่นก็หาเนาะ วันนี้เพิ่นไปได้อาจารย์วิชัยขันทองนะ
วิชัยสังทอง
ครับ
ขันจ้ะ
ขันทอง
วิชัยขันทอง
เพิ่นเป็นคนศรีสะเกษเนาะอำเภอกันทรลักษ์เนาะแม่เนาะกันทรลักษ์ แล้วเพิ่นมาได้เมียอยู่อำเภอหนองเรือ บ้านเม็งขอนแก่นเฮาเนี่ยครับบ้านเม็ง
บ้านเมียเพิ่น
บ้านเมียเพิ่นครับ เพิ่นก็เลยเอาผมมาฝาก ค่าจ้างเรียนตอนนั้นกับแพงนี่นะครับช่วง 30,000 30,000 30,000
โอ้ โห
30,000นี่ตลอดเลย
ครับ 30,000 จนก็จะเป็นเอาจนเป็น
เอาจนเป็น สอนให้จนเป็น ทุกวันนี้50,000
แล้วผมก็ยังบ่เป็นนะครับ ยังบ่เป็น
เพิ่นสอนจังไหนครับ
เพิ่นก็สอนเอาแต่ว่าพ่อนี่เราสิเขียนกลอนให้นะครับเราสิเขียนตามลักษณะของเขา เอาบ้านอยู่ไสหยังอยู่ไสเราสิเขียนให้เลยอีพ่อเนี่ย เราสิเขียนเขียนเขียนเลย อยากได้ก่อนอย่างเราก็สิเขียนแต่ว่าเราก็เพิ่นก็สิเขียนให้1 2 3นี่นะครับก่อน ฝ่ายผู้ประกาศศรัทธาเดินแล้วก็มาเกี่ยวมาถามข้าวที่อย่างนะครับลำเป็นขั้นตอนประมาณนี้
แล้วทอง
ให้เอาทอง
ได้บ่ครับบัดนี้ครับ
ก็ได้แน่ครับถ้าอย่างบ่ทันออกแล้วบ่ทันได้ ผมก็ใจออกแล้ว <laughs> แล้วเพิ่นก็ให้ผมมาอยู่ สำนักงานสมุพม่าดวงแพงมาหา คล้ายๆว่ามา หาหมู่หาพวก
หาประสบการณ์
หาประสบการณ์อย่างประมาณนี้เนาะครับผมก็เลยได้ออกลำเทื่อนึง พอดีมีเจ้าภาพมาจ้างคำๆผมมาอยู่หันพอดี บ่มีคนอื่น <laughs> ผมอยู่กับพี่ละเอียดดาวอุดรช่วงนั้นนะครับอยู่อำเภอเมืองพลอยู่บ้านพ่อใหญ่ สมุพม่าดวงแพง
เป็นสำนักงานเนาะ
ครับเจ้าภาพเพิ่นมาหาจ่อๆเป็นผมนางอยู่หันผมเลยเอิ้นผมไป พอขึ้นไปที่แรกผมก็ คือว่าเนาะอยาก ย่านเพิ่นว่าง่ายๆย่าน หมอลำละเอียดดาวอุดรนี่แล้วก็เพิ่นก็เป็นหมอลำใหญ่แล้วนะสินะครับ คุณผมไปนั่งอยู่ไกลเพิ่นแต่งตัวก็ได้ย่านเพิ่นบ่กล้าเลี้ยวบักหน้าเพิ่นนะเป็นห่านตั้งใจล้ำอย่างเดียว <laughs> แต่ว่าก็บ่หลงก่อนบ่หยังครับแต่ว่าแห่งย่านเพิ่นเนาะ สมัยนั้นผมก็บ่ฮู้เพิ่นจ้างเท่าไหร่ดอกแต่ว่าเพิ่นให้ผม500น่ะลงหานแล้วสมัยนั้น
ได้หลายคักเลย
ได้500ก็ว่าได้หลายครับ แต่ว่านี่จังมาสั่นศรัทธาดอกที่ผมเคารพที่ผมได้มาพบดอกพระวังตันนาผมเป็นนักเวลาละผู้สิ่งกับแห่งล่ำละสุภาพก่อนแข้งฉันเยี่ยมแก้มเขารู้จักนักจักดอกสีเสร็จเด็ดขาดของกะยาปังไก่ฟังไก่ปากกะเหลื่อมกันแต่ได้มาแห่นมันแห่มีทั้งพ่อมีทั้งแม่ลูกเล็กเด็กแดงทั้งหมอลำก็ได้จ้างมาแพงเป็นหลายร้อยบาทต่างคนโลกนักปัดในลำไม่สมใจ ผมนี่ศิษย์พอใช้ชื่อเสียงดังก้อง เว้าเรื่องทางสมองบ่มีคน
ถูกบอนตอนจกมันมีหลายเหลือเกินเราผู้ฟังมันเยินจะมาเดินไปหน้าหาก่อนไปไม่สักท่าพี่น้องจำไว้ยังให้จำไว้อย่าหลง